หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาเกม Handheld หรือว่าเกมพกพาเป็น emulator แบบนี้นะครับที่สามารถมีเกมยุคเก่าเรโทรคลาสสิกต่างๆเนี่ยนับหมื่นเกมเนี่ยอย่างเครื่องเนี้ยมีเกมถึง หมื่นห้าพัน เกมเลยนะครับ ห้าพัน เกมเลยนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมีชื่อที่ผมลองดูเนี่ยโอ้โหเล่นทั้งชาติไม่หมดบอกได้เลย แล้วก็เครื่องคอนโซลต่างๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ย เท่าที่ผมดูเนี่ยมากถึง ยี่สิบ กว่าคอนโซลเนี่ยประมาณนี้ครับนี่หน้าจอใหญ่ขนาด สามจุดห้า นิ้วนี่นะครับนี่ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวว่ามันน่าสนใจขนาดไหนสำหรับเจ้าตัวเกมพกพา Handheld Emulator ตัวนี้
เกม Emulator ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า DATA FROG R สามสิบหก S ครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จแบบ Type C แบบนี้มาให้นะครับ หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ คูณ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซล ส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Power และปุ่ม Reset ส่วนช่องตรงนี้นะครับไว้สำหรับใส่ Micro เอส ดี Card ของเกม ด้านหลังจะเป็นปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง อาร์ หนึ่ง รุ่นนี้ฝาด้านหลังสามารถเปิดได้นะครับเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ ส่วนด้านข้างนี้นะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็จะมีช่องสำหรับใส่ระบบของตัวเกมนะครับที่เป็น Micro เอส ดี Card ชุดการควบคุมมาพร้อมจอยสติ๊กคู่ ปุ่ม D-pad ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย ปุ่มด้านหลังอีกสี่ปุ่ม ปุ่มกดต่างๆเขาทำออกมาดูแน่นหนาดูหนึบดีนะครับ แต่ว่าปุ่มกดตรงกลางสามปุ่มเนี่ยผมว่ามันดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไปหน่อยนะครับ ด้านท้ายของเครื่องนะครับจะมีช่องชาร์จไฟแบบ Type C ช่องเสียบหูฟัง ตรงนี้สามารถต่อจอยเพิ่มได้ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมดสามสี สีขาว สีดำแบบใส แล้วก็สีม่วงแบบใส ที่ผมได้มาตรงนี้ หน่วยประมวลผลของเครื่อง หกสิบสี่ บิต สี่ คอ เอ สามสิบห้า ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ รุ่นนี้เป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Linux นะครับ รองรับมากกว่า ยี่สิบเอ็ด โปรแกรมจำลอง มีเครื่องคอนโซลไหนบ้าง มาดูเลยครับ ภายในเครื่องนะครับก็จะรวมเกมอาร์เคดยอดฮิตคลาสสิกต่างๆเนี่ยไว้มากมายเลยนะครับ เขาก็จะแบ่งให้เราเรียบร้อยนะครับว่าแต่ละคอนโซลเนี่ยลงไว้จำนวนกี่เกม อย่างตัวเครื่องที่ผมได้มาตรงนี้นะครับ มีหน่วยความจำแค่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถเพิ่มเกมลงเข้าไปอีกได้นะครับ ใส่ตรงสล็อตที่เขามีให้มา รองรับมากถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก ความจุของแบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถเล่นเกมได้สูงสุด ห้าถึงหก ชั่วโมงติดต่อกัน รองรับกราฟิกของ Emulator Game เนี่ยได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง บิต หรือ หกสิบสี่ บิต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นเกม Dreamcast Game Gear Neo Geo พี เอส พี วัน สูงสุดได้ถึงเครื่องเล่น PSP เลยนะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นนะครับ ก็จะมีบางเกมเนี่ยที่มันแบบหน่วงๆบ้าง หรือว่ามีกระตุกบ้างนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เกมที่เขาคัดมาให้แล้วจากในเครื่องนี้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตรงนั้นนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาคัดมาแล้วว่าเกมไหนมีปัญหาหรือเปล่า หน้าปกในแต่ละเครื่องคอนโซลนะครับ บางคอนโซลเนี่ยเขาจะมีตัวอย่างเกมให้เราดูเลยนะครับว่าภาพเป็นแบบไหน แล้วก็มีวิดีโอการเล่นให้เราดูด้วยนะครับ พร้อมแล้วก็มาดูตัวอย่างรวมๆที่ผมลองเล่นในเกมเครื่องคอนโซลต่างๆนะครับ ทั้งภาพและเสียง ระหว่างที่เราเล่นเกมอยู่เพลินๆนะครับ หากมีธุระด่วนจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นวิธีการปิดแบบ Sleep Mode นะครับ นี่ครับไปที่ปุ่ม power กดแตะหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการ Sleep Mode นะครับ แต่หากต้องการกลับมาเล่นใหม่ก็กดเพียงปุ่ม power นะครับกลับเล่นต่อได้เลยครับ ถ้าหากเราต้องการจะเซฟเกมนะครับ ในส่วนที่เราเล่นตรงไหนก็ได้นะครับ กดปุ่ม joystick พร้อมกันแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกทำการไปที่ตรงคำว่า save นะครับ แล้วก็กดปุ่ม B ในการเซฟได้เลยครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าจุดที่เราเซฟไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันถูกเซฟไปหรือเปล่านะครับ ก็กดจอยสติ๊กพร้อมกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูได้เลยครับว่านี่ครับ เห็นไหมครับ ถูกเซฟเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหากเราปิดเครื่องไปแล้วต้องการกลับมาเล่นใหม่ ก็ให้กดแบบเดิมแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วเปลี่ยนจากคำว่าเซฟเป็นการดาวน์โหลดแทนนะครับ วิธีการออกจากเกมนะครับ กด select และ start พร้อมกันแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่โหมดหน้าแรกของเครื่องคอนโซลนั้นนะครับ กดพร้อมกันแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งจะไปเข้าโหมดในส่วนของ Option สามารถปรับแต่งค่าได้ตรงนี้นะครับ กดแบบนี้นะครับ หรือว่าจะกดเป็น Start อย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็สามารถออกจากเกมโดยการ shutdown ออกไปได้เลยครับ นี่ถือว่าเป็นการปิดเครื่องแบบสมบูรณ์นะครับ
หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องเกม emulator แบบพกพาที่ราคาคุ้มๆสักตัวเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆครับเพราะราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆกับสเปคที่เพื่อนๆจะได้นะครับตัวนี้มีชื่อว่า R สามหก S ครับเป็น emulator เครื่องเกมพกพาแบบ handheld เนี่ยครับนี่แบบนี้เลย ซึ่งในเครื่องเนี่ยมีเกมเนี่ยถึง หมื่นห้าพัน เกมเลยนะครับ เมมที่ใส่อยู่เนี่ยแค่ หกสิบสี่ กิกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆคิดดูสิว่าคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับรุ่นนี้หน้าจอขนาด สามจุดห้า นิ้วนี่แล้วก็เป็นจอแบบว่า ไอ พี เอส แบบดีๆเลยสีสันแบบชัดเจนสวยงามมากๆมีจอยสติ๊กมาให้ถึงนี่ สองด้านเลยนะครับเนี่ยนี่คุ้มมากๆกับราคาเนี่ยอยู่ที่
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถดูตรงรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับ ผมแปะลิงก์ร้านที่ผมได้มาให้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ